ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนดึกคือเก่าเด้อท่านผู้ชม ที่เก่าเวลาเดิมเด้อจ้าเด้อ สวัสดีวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แอดมินสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทาง ขอบอกจักหน่อยแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอเว้าเรียง รัฐบาลไทยก่อนเนาะจ้าเนาะ อ่า เพราะว่า บางท่านเพิ่นบ่เห็นคลิปเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นำเด้อท่านผู้ชม กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดบ่เห็นคลิปเนาะจ้ะเนาะ คลิปรัฐบาลไทย แอดมินจะบ่ได้ ลงร่วมกันกับฮานอยเด้อท่านผู้ชม แอดมิน เคยได้บอกไว้อยู่เนาะจ้ะเนาะว่าแอดมินจะแยกคลิปไทยกะส่วนไทยฮานอยกะคือฮานอยเนาะจ้ะเนาะ แอดมินบ่ได้ลงนำกันเด้อท่านผู้ชมบ่แม่นว่าแอดมินบ่บอก แอดมินบอก ทุกคลิปนั่นละท่านผู้ชม แอดมินบ่ได้เสี่ยงไว้เด้อ บางท่านเพิ่นก็เห็น บางท่านเพิ่นก็บ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ อ่า เข้ามาแล้ว กดติดตามไว้นำท่านผู้ชมบ่แม่นว่าติดตามแล้วแต่ว่าต้องกดกระดิ่ง อ่า ที่จะเขียนว่าทุกคลิปเด้อท่านผู้ชม ตัวเลขบ่หลายเด้อท่านผู้ชมสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแอดมินแอดมิน บ่ได้ออกไปหาไสดอกท่านผู้ชม ก็เอาอ้อมๆแอมๆนำบ้านนั่นล่ะท่านผู้ชม ฝันแม่ฝันพ่อแล้วก็เลขลับๆมาจากเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้เนาะจ้ะเนาะอันคุณแม่ เอฟ ซี เพิ่นว่าบ่เห็น คลิปนี้แอดมินได้ลงตั้งแต่ต่องวดเด้อท่านผู้ชมก็มีหลายท่านเพิ่นเห็นอยู่เนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ที่ว่าเลขฝันเนาะจ้ะเนาะเลขฝันของแม่แอดมินฝันว่ารถเฮียนั่นล่ะท่านผู้ชมรถเฮียรถหายรถมอเตอร์ไซค์อ่าเขาว่าถ้าอยากได้รถคืนให้เอาใบห้าสิบมาแลกเอานั่นล่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ถูกรางวัลแอดมินหน่อยดีใจนำเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ เลขลับๆเนาะจ้ะเนาะเลขลับๆ เพราะว่าอันใบนี้แอดมินลงไปตั้งแต่ต้นคลิปเด้อท่านผู้ชมแอดมินลืมเอามาสรุปให้เนาะจ้ะเนาะลืมเอามาสรุปให้กับเลขอันลับๆท่านผู้ชม เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็เลยบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ ลืมลืมอีหลีหนูน้อยก็ยังลืมท่านผู้ชมหนูน้อยก็บ่ได้คือกัน เลขลับๆเนาะจ้ะเนาะเนี่ย รอเด้อจ้ะเด้อเลขลับๆมื้อนี้ทักแชทหากันแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวถ้าเพิ่นให้เขาจะทักมาบอกเนาะจ้ะเนาะน่าจะได้อีกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เลขพอหนูน้อยบ่เข้าเด้อท่านผู้ชมเลข ฝันพอหนูน้อยบ่เข้างวดนี้ แต่ว่าบ่อยากให้ท่านผู้ชมทิมเนาะจ้ะเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่งก็ได้เนาะจ้ะเนาะ งวดนี้บ่มาอาจจะมางวดหน้าก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ไปรับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฟังแอดมินเว้า ให้จบแน่เด้อจ้าเด้อจะสิได้เข้าใจเนาะจ้าเนาะ บางท่านก็มาเอาแต่ตัวเลขแล้วก็ ออกไปเลย เขาถือกันสะเซลอยู่เจ้าของก็เลยบ่ได้นำเขาแอดมินหนูน้อยมุดขี้ดินแก่นก็บ่ได้ดอกท่านผู้ชม ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเลข เลข จ่ายเครื่องเนาะจ้ะเนาะแอดมินบ่อยากได้เลขจ่ายเครื่องนึงซื้อเลขก็บ่หลายยังสิมาจ่ายเครื่องอยู่ก็เลยบ่เอาดอกท่านผู้ชม แต่ว่าได้รางวัลปลอบใจอยู่เด้ท่านผู้ชม แอดมินได้รางวัลปลอบใจอยู่ใบหนึ่ง ได้รางวัลเลขหน้า สามสี่แปดใบเดียวท่านผู้ชม ซื้อเลขบ่หลายดอกท่านผู้ชมแอดมินเล่นเลขบ่หลายเด้อจ้าเด้อลอตเตอรี่ซื้องวดละใบสองใบ มุดที่ดินแก่นกะ สามสิบสี่สิบบาทเนาะจ้ะเนาะ เล่นงวดเดียวก็ เล่นเป็นปีก็บ่สู้เพิ่นเล่นงวดเดียวดอกท่านผู้ชมเล่นเลขเล่นแค่พอได้ลุ้นห้าบาทสิบบาทไปจั่งซั้นล่ะท่านผู้ชม คันบ่ได้เด็ดดังอีหลีก็บ่กล้าเล่นเนาะจ้ะเนาะ ทุนน้อยก็บ่เล่นหลายเด้อท่านผู้ชมเล่น เล่นบ่ต้องให้เดือดร้อนผู้ใด เล่นแค่ไหวเนาะจ้ะเนาะ ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าคลิปนี้เว้ายาวแล้ว ไผ ท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อจ้าเด้อ เว้าผิดเว้าถูกแอดมินก็ขอโทษขออภัยนำเนาะจ้าเนาะบางเทื่อก็เว้าซ้ำๆแต่คำเก่า สำหรับผลฮานอยเมื่อวานเนาะท่านผู้ชม สายวิ่งกะยังมาคือเก่าเด้อจ้าเด้อ เด่นบ่มาเนาะจ้ะเนาะเด่นไม่มา มาลอง สำหรับสายวิ่งนั่นเนาะจ้ะเนาะ บางมือก็มาเด่นบางมือก็มาล่องบางมือก็มาทั้งเด่นทั้งร่องเด้อท่านผู้ชมวิ่งแล้วได้ตังวิ่งโลดเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่มีทุนพอที่จะไปวิ่งเนาะจ้ะเนาะ วิ่งแล้วได้ตังนะคะหกชุดเด่นบ่เข้าเด้อท่านผู้ชมหกชุดเด่นไม่เข้าเข้าเลขในตารางเนาะจ้ะเนาะ แปดเก้าเก้าแปด ท่านใดที่ถูกรางวัลแอดมินหนูน้อย ดีใจนำเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้ รับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขในตารางนะคะ ห้า หก สอง สาม เจ็ด แปด นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่นห้ารองหกนะคะ เด่นรองตัวเก่าเด้อท่านผู้ชม หกชุดเด่นนะคะ ห้าสาม ห้าแปด หกสาม หกแปด สามแปด และ สามเจ็ด นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุน พิจารณาดีๆก่อนเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยวางเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เลขฮานอยร่วมสามรอบเด้อท่านผู้ชม รอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี เน้นให้สู่รอบเด้อจ้าเด้อ ได้แล้วหยุดนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ